สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง จำกัด มหาชนนะครับ การวิเคราะห์งบการเงินนะครับ เปรียบเทียบผลดำเนินการนะครับของปี 2567 และปี 2568 ครับ ภาพรวมของบริษัทนะครับ บริษัทเริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2500 ครับ โดยนายแพทย์วิทยา ลีละวัฒน์ และนางอมรา ลีละวัฒน์นะครับ เดิมทีเปิดคลินิกชื่อว่าหมอวิทย์นะครับ เมื่อเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปี 2534 นะครับ ทางคลินิกหมอวิทย์ได้พัฒนาเป็นโรงพยาบาลขนาด 50 เตียงครับ ในนามโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง และเติบโตมาเรื่อยๆจนกระทั่งเปิดเป็นบริษัทจดทะเบียนในทะเบียนหลักทรัพย์นะครับ โดยรายงานแบบ 56-1 นะครับ One Report ประจำปี 2567 พบว่า ด้วยการขยายศักยภาพในการบริหารทางการแพทย์เฉพาะทางและการลงทุนเชิงกลยุทธ์ อีกทั้งการลงทุนขนาดใหญ่ และต้นทุนด้านบุคลากรนะครับ ยั่งยืนทำให้ผลการดำเนินงาน ฐานะทางการเงินบริษัท การบริหารความเสี่ยง การกำกับดูแลกิจการ และการดำเนินงานด้วยความยั่งยืนมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในแต่ละปีครับ Objective นะครับ 1 นะครับ เพื่อประเมินฐานะทางการเงินของกิจการให้สามารถศึกษาความมั่นคงทางการเงินของบริษัท โดยพิจารณาจากโครงสร้างสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้นต่างๆนะครับ 2 เพื่อประเมินผลการดำเนินงานของกิจการให้ความสามารถในการสร้างรายได้และกำไรของบริษัทในช่วงเวลาที่ผ่านมา รวมถึงแนวโน้มการเติบโตของบริษัท ทั้งรายได้ต้นทุนและผลกำไรจากการดำเนินงานครับ 3 นะครับ เพื่อประเมินความสามารถในการทำกำไร การบริหารจัดการต้นทุนและทรัพยากรของบริษัท 4 เพื่อประเมินสภาพคล่องความสามารถในการชำระหนี้ตามความสามารถของบริษัท ในการชำระหนี้ทั้งสิ้นทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับ 5 เพื่อประเมินสิทธิภาพในการบริหารสินทรัพย์ของบริษัท ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างรายได้ โดยพิจารณาจากอัตราส่วนด้านประสิทธิภาพนะครับ เช่น อัตราเงินหมุนเวียนของสินทรัพย์ 6 นะครับ เพื่อประเมินความเสี่ยงทางการเงินที่อาจส่งผลกระทบต่อการเงินและผลกระทบการดำเนินของบริษัท 7 เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจผู้มีส่วนได้เสียในการเป็นข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร นักลงทุน เจ้าหนี้ และผู้เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตารางแผนภูมิผลประกอบการของโรงพยาบาลแพทย์วัฒนตรังครับ และอันนี้นะครับจะเป็นงบฐานะทางการเงิน ณ วันที่ 30 เดือนกันยานะครับ 2568 จะมีข้อมูลดังนี้เลยครับ ต่อนะครับ สรุปงบฐานะทางการเงินนะครับ ณ วันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ สินทรัพย์รวมทั้งหมดนะครับ 3,365,297,000 บาทนะครับ เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ 20.88% นะครับ หนี้สินรวมทั้งหมดนะครับ 1,424,007,000 บาทนะครับ หนี้สินเพิ่มขึ้นในอัตราส่วน 22.19% ครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ 1,941,290,000 บาทนะครับ เพิ่มขึ้น 19.93% นะครับ อันนี้จะเป็นงบกำไรขาดทุนนะครับ ซึ่งอัตรากำไรสุทธิปี 2567 และปี 2566 นะครับ คิดเป็นร้อยละ 14 และร้อยละ 6 ตามลำดับครับ เนื่องจากบริษัท มีการเติบโตของรายได้จากการบริหารทางการแพทย์ การเพิ่มบริการเฉพาะทาง และการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ผลประกอบการโดยรวมของกลุ่มบริษัทดีขึ้นครับผม งบกระแสเงินสดครับ ต่องบกระแสเงินสดนะครับ อัตราส่วนทางการเงินครับ สินทรัพย์รวมณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับ และ 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 2,784 ล้านบาท และ 2,570.4 ล้านบาทตามลำดับนะครับ เพิ่มขึ้น 213.6 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 8.3 โดยสาเหตุหลักนะครับ เพิ่มมาจากการเพิ่มขึ้นจากการลงทุนในงานก่อสร้างส่วนขยายอาคารผู้ป่วยในห้อง ICU ศูนย์ชาร์จแล็บ และปรับปรุงอาคารเช่ารองรับประกันสังคม เงินมัดจำที่ดินของโครงการโรงพยาบาลใหม่ที่ภูเก็ตนะครับ โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ภูเก็ต รวมถึงงานระบบเครื่องมืออุปกรณ์แพทย์ต่างๆครับ อัตราส่วนทางการเงินก็จะเป็นดังนี้เลยครับ ข้อสรุปและประเด็นความเสี่ยงนะครับ ประเด็นความเสี่ยงนะครับ การพึ่งพาบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ธุรกิจโรงพยาบาลขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของแพทย์และพยาบาลเฉพาะทางเป็นหลัก หากเกิดการขาดแคลนหรือสูญเสียบุคลากรอาจส่งผลทำให้ความเชื่อมั่น และคุณภาพบริการนะครับ การแข่งขันในอุตสาหกรรมเป็นการแข่งขันทั้งโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่ที่ขยายสาขาเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้และโรงพยาบาลรัฐที่มีการขยายระดับการบริการครับ ความผันผวนของจำนวนผู้ป่วยนอกและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะสาขาอ่าวนางและสมุยมีสัดส่วนผู้ป่วยต่างชาติสูง หากเกิดการที่กระทบต่อการท่องเที่ยวหรือเศรษฐกิจโลกจะส่งผลกระทบต่อรายได้โดยตรงครับ ข้อสรุปนะครับ จากการวิเคราะห์งบการเงินปี 2567 ของโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง จำกัด (มหาชน) พบว่าความเสี่ยงที่ต้องจับตามากที่สุดคือการบริหารจัดการโครงการใหม่ ภูเก็ตและสมุย เนื่องจากเป็นกลไกหลักในการเติบโต แต่มาพร้อมกับภาระหนี้และต้นทุนที่คงสูงขึ้นในช่วงเริ่มต้น โดยเฉพาะเมื่อเริ่มเปิดรับสิทธิประกันสังคมที่สาขาสมุยในปี 2568 ซึ่งอาจส่งผลต่อระยะเวลาการเก็บหนี้และการชำระเงินจากภาครัฐได้ครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะ